สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ไอ้กี้เอามือใส่เข้าไปในกระเป๋ากันนะ <laughs> ร้อนจี๊ด 10:30 นะคะ ที่ป้อมเพชรนะคะ วันศุกร์ที่ 24 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ค่ะทุกคน กี้อยู่ที่ป้อมเพชรนะคะ ก็ ตอนแรก จะไปวัดใหญ่ พอดีผ่านป้อมเพชรก็เลย มาป้อมเพชรแป๊บนึงนะคะทุกคน ที่ป้อมเพชรแห่งนี้เนี่ยประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ทุกคนก็มีงานดนตรียามเย็นใช่ไหมนี่ก้องสหรัฐแกมานะคะ ก็จริงๆแล้วตารางงานต่างๆของ Ayutthaya เนี่ยเขาก็มีประกาศผ่านในสื่อให้เราเห็นอยู่แล้วแหละว่ามีงานอะไรบ้างนะคะ บางงานถ้ากี้มีจังหวะมาได้ก็มา แต่ถ้าบางงานมาไม่ได้ก็ไม่มา แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบพวกงานแบบดนตรีอะไรต่างๆนานาเนี่ยบางทีเขาจะมีกันตอนค่ำๆหน่อยใช่ไหมคะ ก็ไม่ค่อยได้มาหรอกนะคะจำได้ว่ามีอยู่ปีหนึ่งมั้งที่จัดดนตรียามเย็น ที่เบญชลาทิศมาปีนั้นเข้ามา ปีที่แล้วไหมปีที่แล้ว แต่งานของพี่ก้องนี่คือพี่รู้แบบกระทันหันด้วยนะคะเลยเตรียมตัวไม่ทัน อ่ะทุกคน คุยเรื่องป้อมเพชรกันหน่อยดีกว่านะคะ จริงๆเราก็มากันบ่อยแล้วแหละ ตอนนี้กี้เดินเข้ามาใน ไอช่องอุโมงค์เขาเห็นไหมคะ ที่มันอยู่ตรงทางด้านล่างของป้อมอ่ะทุกคนนึกภาพออกว่า คือเมื่อกี้เราอยู่นอกป้อมใช่ไหมเมื่อกี้เรายืนตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยเรายืนตรงนี้ เรายืนด้านนอก เดินไปเราก็จะเห็นป้อมถูกไหมแล้วก็มีเชิงเทินขึ้นไปข้างบนเอาไว้วางปืนใหญ่ แต่ตอนนี้พอเราเดินเข้ามาในช่องนี้นะคะกี้เห็นเขาก็มาถ่ายรูปกันในนี้บ่อยๆบางทีเขาก็ไปนั่งกันตรงนี้นั่งกันตรงนี้เนี่ยตรงนี้ค่ะ นั่งกันตรงนี้แล้วก็ถ่ายรูปให้ตัวเราอ่ะอยู่ในไอ้ซุ้มๆอันเนี้ย ลักษณะประตูแบบนี้นะคะไอ้ซุ้มช่องๆอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ารูปทรงแบบ arch arch นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบโวลก็คือแบบรูปทรงแบบประตูแบบตำหนัก กำมะเรียน หรือต้นแบบเนี่ยมันน่าจะอยู่ที่วังนารายณ์ราชนิเวศเห็นไหมคะ ประตูของเขตพระราชฐานชั้นกลางเขาอะคือประตูโวที่นั่นสวยงามมากนะคะ รูปทรงแบบนี้เป็นรูปทรงที่ได้รับอิทธิพลมาจากทางตะวันออกนะคะ ทางยุโรปทางอะไรต่างๆพวกนี้แต่ไม่น่าจะใช่ยุโรปเขาบอกว่าล่าสุดที่กี้ดูรายการอาจารย์เผ่าทองอะท่านบอกว่ามันได้รับอิทธิพลมาจากทางเปอร์เซีย แต่ถ้าคนที่ดูหนังจีนบ่อยๆ จะสังเกตว่าไอ้รูปทรงประตูโวริมแหลมๆที่คนไทยเราเรียกว่ากลีบบัวนั่นแหละนะคะ มันจะมีในหนังจีนที่เราเห็นนะบ่อยๆนึกออกไหมอะไรเงี้ย แต่ที่ป้อมเพชรอันเนี้ยมันจะเป็นรูปทรงแบบ arch คือโค้งๆนะคะ มันจะมีรูปทรงแบบเนี้ยที่ตึก ที่กรมที่ดินอะค่ะที่อยู่ตรงหัวรอก็รูปทรงอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า arch ประมาณนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ หลบแดดเข้ามาหน่อยนะคะ ทุกคนเพราะว่า ไปเดินโลดเล่นอยู่ข้างนอกก็ร้อนปี๊ดทีเดียว ตอนนี้เราเดินมาทางด้านหลังป้อม คือที่เนี้ยเขาไม่อนุญาตให้เราขึ้นไปบนป้อมนะคะ ทุกคนจริงถามว่าไอ้ตัวรากฐานนะมันก็แข็งแรงแหละเพราะมันเป็นป้อม แต่ทีว่าถ้าเขาบอกไม่ให้ขึ้นเราก็ต้องไม่ขึ้นตามนั้นนะคะด้านหลัง เย้ นะคะ ป้อมเพชรค่ะ เป็นป้อมปราการที่ เหลืออยู่สมบูรณ์ที่สุดของ Ayutthaya ในเวลานี้นะคะ แล้วก็ เป็นป้อมที่สร้างในสมัยของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิพระมหาธรรมราชาเนี่ยสองพระองค์เนี้ยนะคะลอยต่อกันประมาณเนี้ย แล้ว มีการใช้ป้อมเนี้ยนะคะในการปกป้องในส่วนของ Ayutthaya เนี่ยได้ดีนะคะพูดง่ายคือมีประสิทธิภาพ อาจจะเป็นเพราะว่าจุดเนี้ยชัยภูมิมันดี ทุกคนสังเกตดูว่าไอ้ป้อมเนี้ยนะคะ ทุกคน มันจะอยู่เป็นจุด เขาเรียกว่ามันตั้งอยู่ในจุดของตัวที่เป็นเกาะเมืองถูกไหมแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยทางด้านหน้าเราอ่ะมันจะเป็นจุดของแม่น้ำที่มันมาสบกัน นึกภาพออกไหมไอ้ฝั่งที่มาทางด้านเนี่ยทางด้านขวามือของเราเนี่ยนะคะตอนนี้กี้ยืนอยู่ตรงด้านป้อมเพชรตรงนี้ใช่ไหมขวามือของกี้เนี่ยเขาเรียกว่าเจ้าพระยาฝั่งตะวันตกไหลมาจากทางวัดชงวัดชัยอะไรก็ว่ากันไปนะคะและฝั่งตรงข้ามก็คือวัดบางกระจะกับวัดนางกุยอยู่ตรงนั้นนะคะส่วนข้ามมาตรงนั้นนะคะที่คนเห็นเป็นลักษณะของกุฏิเยอะๆตรงนั้นคือวัดพนัญเชิง เห็นไหมคะไอ้วัดพนัญเชิงเนี่ยมันก็จะมีแม่น้ำไหลอ้อมไปทางด้านตะวันออกของเกาะ Ayutthaya มันคือแม่น้ำป่าสักเพราะนั้นจุดเนี้ยมันก็จะเป็นจุดของเจ้าพระยาฝั่งตะวันตกกับป่าสักเมิดกันคือมาชนกันพอดีมุ่งตรงเข้าสู่กรุงเทพมหานครเส้นนั้นก็คือกรุงเทพนะคะแล้วก็ไอ้สะพานเขียวจุดนั้นถ้าทุกคนจำได้ มันคือสะพานที่สามารถที่จะไป ข้ามไปบางปะอินได้นะคะ แล้วก็วันนั้นที่กี้ไปวัดอะไรวะ วัดสังฆวาสอ่ะกี้ก็ไปข้ามสะพานนั่นแหละสามารถไปเสนา กรุงเทพไปได้หมดแหละนะคะมันเชื่อมต่อติดต่อกันไปเป็นใยแมลงมุม คือตอนนี้การเดินทางเนี่ยมันค่อนข้างสะดวกขึ้นสำหรับคนที่ใช้รถส่วนตัวอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยกี้ไม่กล้าเดินออกไปข้างนอกเลยร้อนปี๊ดเลยทุกคนดูแดดดิ เอ้ยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดินออกไปแป๊บนึงแล้วกัน นะคะ ถ้าไม่เดินออกไปก็ไม่ได้เห็นวิวนะคะทุกคน ตอนนี้น้ำอ่ะมันกำลังมันยังหลากอยู่เพราะว่าพฤศจิกาเนี่ยนะคะทุกคนมันยังอยู่ในช่วงของน้ำหลากแต่ปีนี้น้ำน้อยกว่าปีที่แล้วแล้วก็ปีก่อนหน้านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย คือหลากแต่ก็หลากไม่มากทุกคนเห็นน้ำไหม เห็นไหมสุดลูกหูลูกตา คือก็เหมาะแล้วค่ะที่เขาจัดดนตรียามเย็นที่ป้อมเพชรจริงๆเขามีการจัดให้เข้ามา ฟังเพลงกันนานมากแล้วแหละแต่ล่าสุดที่มีนักร้องดังๆมาก็เพิ่งจะมีเนี่ยพี่ก้องสารัตน์แกมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่แหละนะคะประมาณนี้วิวมันได้อะแถวเนี้ยนะคะอย่างที่บอก Ayutthaya เนี่ยมีดีนะคะมีในทุกๆอย่าง คือพูดง่ายๆคือเป็นเกาะธรรมชาติมีแม่น้ำเป็นปราการธรรมชาติ เนอะคือสมัยก่อนทำศึกเนี่ยก็คือมีแม่น้ำเป็นเกาะกำบังช่วยป้องกันข้าศึกแต่ทุกวันนี้เราไม่ต้องทำศึกแล้วถูกไหมคะเราต่อสู้กันด้วยการค้าและเศรษฐกิจ Ayutthaya ก็ยังเป็นจุดที่เนื้อหอมอยู่ไม่เคยเสื่อมคลายนะคะกลายเป็นว่าการที่มีแม่น้ำที่เป็นปราการธรรมชาติรายล้อมกับสร้างประโยชน์อนันต์ให้กับ Ayutthaya มีคนมาล่องเรือล่องรอบเกาะนู่นนี่นั่นแถมพวกริมชายริมแม่น้ำทั้งหมดเนี่ยรอบเกาะเนี่ยบ้านใครอยู่ริมน้ำหรือกิจการงานใดใครอยู่ริมน้ำเนี่ยโชคดีมากวิวมันดีอากาศมันดีนะคะขนาดบ้านกี้น่ะไม่ได้อยู่ริมแม่น้ำใหญ่ขนาดนี้นะแค่คลองนะกี้ยังชอบไปนั่งหน้าบ้านตลอดเลยคือวิวมันดีอ่ะคือน้ำมันทำให้เรารู้สึกแบบ เย็นๆด้วยแหละประมาณนี้นะคะ แต่นี้มันเป็นแม่น้ำใหญ่ค่ะทุกคนนะคะผักมันจะเยอะหน่อยนะคะเพราะเนื่องจากว่ามันเป็นน้ำวนมันก็จะมักจะ ดึงเอาพวกสิ่งปฏิกูลต่างๆมารวมๆกันนะคะตรงนี้ เมื่อวันที่14เดือนที่แล้วกี้เพิ่งจะมาลอยอังคารคุณแม่ที่จุดนี้แหละนะคะประมาณนี้ วัดพนัญเชิง อากาศดีจังเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ Ayutthaya อากาศหนาวนะคะเย็นๆที่เห็นใส่เสื้อหนาขนาดนี้ไม่ต้องแปลกใจว่ากี้ร้อนขนาดนี้มึงไม่หนาวไม่ร้อนหรือไงอากาศมันเย็นๆค่ะนะคะยืนกลางแดดก็ไม่ได้ทำให้ร้อนมากเท่าไหร่นะคะแต่ว่ามันจะแสบผิวนิดนึงหน้าหนาวนะคะ นี่ป้อมเพชรนะคะทุกคน7 นาทีละนะคะ แต่เดี๋ยวเราไม่ได้ข้ามไปไหว้หลวงพ่อโตที่วัดพนัญเชิงนะคะเพราะเด็กกี้จะไปวัดใหญ่ชัยมงคลนะคะประมาณนี้ อ่ะโอเคค่ะทุกคน เราไปแค่นี้นะคะที่ป้อมเพชรอย่างที่บอกค่ะว่าก็บรรยากาศดีๆก็อยากจะ แนะนำนะคะ recommend ให้ทุกคนได้แบบได้มาเที่ยวชม แต่อย่างที่บอกค่ะทุกคนว่าก็มาเช้าๆเย็นๆมันก็จะ ชิลๆหน่อยแต่ถ้ามาร้อนๆอย่างนี้ก็ต้อง ใส่หมวกใส่แว่นใส่เสื้อกันแดดมาให้ดีนะคะเดี๋ยวนี้วิวดีมากวิวดีมากจริงๆนะคะวิวดีมากจริงๆป้อมเพชรค่ะทุกคน แล้วเจอกันค่ะทุกคนเดี๋ยวเจอกันที่วัดใหญ่นะ